สวัสดียามเย็นจ้า สองสาว เมยเมยกินอะไร ไม่ได้อะไรเนาะ เต้นกันใหญ่สาวสาวสายโยก เมยเมย เมยกินหยังแซ่บบอดูพี่บุญมี เห็นยางมาหาว่าแต่สิมาหาน้องเลยพี่บุญมีอ่ะโอ้ยจะเท่ากันแล้ว เป็นสาวจะเท่ากันแล้ว ดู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  ดูห่วง ก็แม่จะรักน้องมากกว่าเอาแล้ว เฮ็ดหยังน้องนั้น เอาแล้วเอาแล้ว ทำน้อง แน่ ไม่เอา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  มามามาน้องเหมอเน่เน่พี่บุญมีมาแล้วพี่บุญมีมาแล้วโอ้โอ้พี่บุญมีโอมาโอ้ยโอ้โอ้รักพี่บุญมีมาพี่เร็วบุญมีเร็วอย่าเฮ็ดน้องเร็ว มาเร็วมาเร็วแน่อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้องเบิ่ง <laughs> กระแนม แอบมอง มามาแน่อย่าเขิกน้องอย่าโขกน้อง อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง มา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 เร็วบุญมีมา มาเร็วมาเร็ว เข้าใกล้น้องไม่ได้เลย ก็แม่จะรักน้องมากกว่า เนาะน้องเหมยเนาะ เอ้ยพี่บุญมี ขี้อิจฉาจังเลยพี่บุญมีเดินเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะนี้กลัวว่าเราจะรักน้องมากกว่า <laughs> ต้องแอบมอง แอบมองอยู่ไกลๆมองห่างๆ <laughs> ขี้อิจฉา คนแก่ขี้อิจฉาบ่เฮ้ย ไหน เป็นยังไง ไหนบอกชิ เนาะเหมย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 ล่ะเป็นยังไงเหมยเหมยไปใกล้ไม่ได้นะคะนี่ดูดูไปแล้วไปแล้ว <laughs> เห็นเราไปหาน้องเหมยไม่ได้เลย <laughs> เห็นไปหาน้องเหมยไม่ได้เลย <laughs> แน่ไม่เอาไม่เอามามามาเร็วพี่บุญมีมาเร็วแน่ มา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 อย่ากัดหูน้อง <laughs> เอ๊ะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า ช้างชนช้าง